มาค่ะมื้อนี้ยายกวางสิพามาเบิ่งเนาะจ้าพ่อใหญ่กรเพิ่นสิปลูกบ้านริมน้ำเด้อจ้าก็เลยให้รถมาส่งของเนาะจ้ามาส่งอุปกรณ์ เพราะว่าสิเฮ็ดบ้าน เพราะว่าอากาศมันร้อนยามมาไร่มานาก็ได้เซามีหม้องเซาเพราะว่าจกสาเลยเนาะเราก็สิมาสร้างบ้านริมน้ำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ พี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งมาชมยายกวาง
แต่เก่ามันแข็งกว่านี้บัดเขาจกลงมันลงแต่เก่ามันถือว่าสูงกว่านี้
สั่งเสาสั่งปูนมาก็มีรถเครนมายกเนาะจ้ะเพราะว่า
จกลงได้หวยเอา พูดบัด ไปสิตกบัดลมมันลมน้ำแห้ง
เราก็สิไปปลูกอยู่พู้นล่ะ ริมน้ำอยู่ลุ่มๆพู้นล่ะ
น้ำอยู่แถวนั้นแถวหนึ่ง
เลยจ้างรถมาส่งอุปกรณ์หลายอย่างเป็นหินเป็นทรายเป็นเสา
ฮะ อันนี้ว่าสั่งนี่สองเมตรห้าสิบตั้งพื้นขึ้นมาเนาะน้ำมันท่วมระดับพื้นพื้นระดับเลยโอ้ขึ้นดอกมีน้ำมันใส่ดอกแม่นเลย
สำหรับเสาเราก็เป็นเสาหกต้นเนาะจ้ะ
เอา แต่ปลูกของผมก็ยังคืออย่างนี้ บ่เต็มบ่ก้าวอ่ะ
บ่ได้หลายดอกหกต้นหนึ่งเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดเองกับยายนี่ล่ะ
บ่แล้วจะเอาใส่มาใส่น้ำ แต่กูปีมันก็บ่เต็มเดือบ่ล้นเดือนนี้หลาย
สั่งอุปกรณ์ต่างๆมาไว้แล้ว
แต่ก็แค่ล้นล้นแล้วก็ยาล้นล้นล้น
เพราะว่าสาก็จกแล้วแหละเนาะจ้ะสานี่จกจกสาเก่าจ้างแมคโครจกนี่ห้าพันบาทสาเก่าเพราะว่าลอกอันเก่าขึ้นมาเฮ็ดคูมันเนาะ
แถวสันอันนี้สิตั้งไว้เทิง
เฮ็ดคูไว้อ้อมสานี่เพราะว่า
ภาคนี่บ่
พ่อใหญ่ว่าสิปลูกกล้วย
หัน
อ้อมสาปลูกกกไม้กกหลายบัดนี้
ไม้สักใหญ่นี่บัดนี้เฮ็ดเอาเองเลย
เพิ่นก็ตีผังแม่นเนาะบัดนี้เอาไม้เอาไหลมาแล้วมาเฮ็ดผังมันเนาะเพราะว่าช่างใหญ่เฮ็ดเองเด้อจ้ะนี่บ่ได้จ้างสองตายายล่ะเฮ็ด <laughs> เพิ่นก็กำลังคำนวณอยู่ช่างใหญ่เพิ่นเนาะจ้ะว่าสิไปทางใดน้อว่าซั้นเพิ่นว่าตีแบบตีแผนตีแผนผังไว้แล้วสิตั้งเสาหม้องใดหม้องใดว่าซั้นเสาก็ลงมาเรียบร้อยเนาะตอกแล้วกำลังกาว่าสิทางหนึ่งนี่ก็สามทางลุ่มก็สาม <laughs> กำลังคำนวณอยู่เนาะจ้ะช่างใหญ่กำลังคำนวณอยู่ชีวิตสองเฒ่าก็มานาซุมื้อเด้อพี่น้องเอ้ยมาเลี้ยงควายเนาะเราก็มีควายหลายตัวอยู่บัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ก่อยท่อเนาะกึ้งท่อนี่ล่ะท่อปูนนี่ล่ะลงไปไว้หลังจากวัดความกว้างความยาวของผังแล้วว่าสิวางท่อไสเพราะว่าท่อตัวนี้เอาลงไปไว้เพิ่นสิถอกปูนเนาะถอกปูนหมายถึงเทฐานบัดเอาไปอั่นตั้งเรียงก็เทอั่นปูนใส่เป็นฐานบัดนั้นก็จั่งสิเอาเสาลงขั้นตอนต่อไปเพิ่นกิ้งนี่เป็นท่อท่อแรกเนาะจ้าอันนี้เพราะว่ามีอยู่หกกิ้งไปซะก่อนอันที่แรกอันนี้ เพิ่นสิวางทางทิศตะวันออกก่อน บัดนี้อันที่สองมันลงไป การเอาลงก็บ่บ่ยากบ่ง่ายเนาะพี่น้องส่ำนี้ล่ะ ค่อยลงไปเรื่อยๆ ความขยันหมั่นเพียรของคนเนาะ เพราะว่าอยากได้หยังถ้าเรามีความพยายามมันก็ต้องได้เนาะจ้า บ่เกินความสามารถของคนดอกแม่นหยังก็ดาย เลาก็ค่อยกลิ้งลงไปเรื่อยๆพ่อใหญ่ <coughs> ค่อยอยู่เทิงสาพี่ก็ลึกเติบอยู่เด้อพี่น้อง ขี้มิมอยู่ค่อยลงไปก็ดาย เพราะว่าเสาเราก็ไปลงไว้แล้วเนาะ ถาไว้แล้ว เสาอันนี้ก็สองตายายล่ะพากันกลิ้งลงพี่น้องเอ้ย พากันเอาลง ลงไปไว้ เรียบร้อยไปแล้วสามเนาะบัดนี้ สี่ห้าแล้ว บัดนี้อันอันสุดท้ายอันที่หกพี่น้อง อยากให้ได้เบิ่งหลายทางหลายหม้องเนาะ ด้านนี้ถ่ายจากถนนคอนกรีตจ้ะ แล้วพ่อใหญ่เพิ่นค่อยลงมาเรื่อยๆ กลิ้งมาเรื่อยๆ อ้าวลงมาลงมานายช่างใหญ่ลงมา นายช่างใหญ่นายช่างทำเองจ้า <laughs> ว่าใหญ่ก็บ่แม่นว่าน้อยก็บ่แม่นว่าหนักผัดยอได้อยู่ บ่แม่นเฒ่าซื่อเดะเฒ่าแข็งแรงแต่ว่าเฒ่า เอาเจ้าเข้า เฒ่าขยัน วางไว้ระดับหกท่อ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ ตั้งสะลอนอยู่ ว่าพังเราก็บ่ทันได้เอาออกเนาะ บ่ทันได้ออกจนกว่าเราสิเอาเสาใส่พู้นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ไปเสียนอยู่ไว้ เสียนไว้ หม้องใดมันเงี่ยงก็เอาก้อนหินมา มารองไว้ เออ รองท่อ มาอ้อมไว้ เพราะว่าเวลาเราถอกฐานปูนนี่ ปูนก็สิบ่ได้ไหลหนีออกจากนี้ <laughs> พ่อใหญ่นี่เลาชอบเฮ็ดเองทำเองแม่นหยังก็ตาม ก็พอได้อยู่นั่นแหละจ้ะ พอได้อยู่ อ้าวเก็บมา หม้องใดบ่ทันได้เพียงก็เอามาใส่ หลังจากรองท่อนี่แล้วแล้วบาดนี้ก็สิได้ผสมปูนเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เออ ผสมปูนกวดไปกวดมานี่ล่ะ เราก็กอยปูนเนาะเป็นศอกตามส่วนผสมที่เพิ่นว่ามานี่ล่ะ กอยให้เข้ากัน ผู้หนึ่งกวนเมื่อย กอยไปเมื่อยเหิงเติบแล้วก็เปลี่ยนกันผสมเนาะจ้ะ เออ พ่อใหญ่กอยกอยไว้ ผสมให้มันได้บัดนี้ก็ยายก็กอย ขะลน เออ ขะลนกวนนี่ล่ะ มันฮ้องได้หลายอย่างเนาะ ภาษาอีสานนี่ กวนบ่กอยให้เข้ากันบ่จั่งซี้นะ คนไปให้มันเป็นปูนพวกปูนพวกน้ำพวกทรายนี่ มันเข้ากันเรียบร้อย เพิ่นก็สิได้เอาลงไปหิ้วลงไปถอกเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย คือกอยไปเรื่อยคนไปเรื่อยแล้วก็สิเอาไปถอกใส่ตามอันท่อที่เราอั่นแปะไว้นี่ล่ะ เออ พ่อใหญ่ตักใส่แล้ว ตักใส่คุปูนแล้ว ปูนที่ผสมแล้วนะ ย่างลงไปเที่ยวขึ้นเที่ยวลงแล้วลงขึ้นหนองสาเนาะ สาขึ้นที่ลุ่มที่สูง เที่ยวขึ้นเที่ยวลงหั้นล่ะ จนกว่าสิแล้วไปถอกไปพ่อใหญ่ก็ถอกไปถอกไปให้มันเต็ม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่หนึ่งเนาะจ้า บ้านริมน้ำของเราฝากติดตามยายเด้อจ้า สิมีตอนต่อไปมาให้เบิ่งเนาะจ้า